สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruMatoom Channel
สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราทำโจทย์ข้อที่ 3 ไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาทำโจทย์ในข้อที่ 4 กันนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือจากโจทย์นะครับ นูดีต้องการเขียนโปรแกรมหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เมื่อมีการป้อนข้อมูลทางคีย์บอร์ด ให้คำนวณพื้นที่ตามความสูงและฐานที่ผู้ใช้กำหนด คำสั่งให้นักเรียนเขียนอธิบายการทำงานด้วยผังงานพร้อมเขียนในโปรแกรม Scratch นะครับ จากสูตรก็คือนะครับ เศษ1/2คูณฐานคูณสูงนั่นเองนะครับ เขียนออกมาเป็นผังงานได้ก็คือนะครับเริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือโปรแกรมมีการรับค่านะครับ ฐานนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับโปรแกรมมีการรับค่าความสูงนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมเข้าสู่กระบวนการ process หรือการประมวลผลนะครับ ก็คือ เอาเศษ1/2นะครับคูณฐานคูณสูงก็จะได้เท่ากับ area ก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับเมื่อได้ พื้นที่แล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นขั้นตอนการแสดงผลนะครับ เมื่อแสดงผลเสร็จแล้วก็สิ้นสุดนั่นเองนะครับทีนี้ นะครับ เมื่อเราได้ขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมแล้วนะครับ เราก็จะ ไปเขียนโปรแกรมกันนะครับ ให้เด็กนะครับเปิดเว็บไซต์นะครับ Scratch เข้ามานะครับทำการ sign in ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ create นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เด็กทำการเลือกตัวละครมา1ตัวนะครับ คำสั่งแรกนะครับที่เราจะเขียนก็คือ ไปที่คำสั่ง event ครับ ไปเลือกคำสั่ง when click มา เสร็จแล้วนะครับ สร้างนะครับบล็อกคำสั่งประโยค คำถามพร้อมกับ บล็อกเพื่อรับคำตอบนั่นเองนะครับ ไปเลือกคำสั่ง ask what's your name นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ เอาคำสั่ง answer มาด้วย เสร็จแล้วนะครับ ให้เด็กๆทุกคนเปลี่ยนนะครับ ข้อความจาก what's your name เป็นนะครับ ป้อน นะครับขอโทษทีนะครับ ให้เด็กเป็นนะครับ เปลี่ยน เป็นฐานนะครับ ฐานกี่ เซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เด็กๆไปที่ variable ครับ เพื่ออะไรเพื่อสร้างตัวแปรใช่ไหมครับ ตัวแปรมีหน้าที่ทำอะไรครับ มีหน้าที่เก็บนะครับ ค่าต่างๆที่เราได้กรอกเข้าไปนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่สร้างตัวแปรนะครับ เราก็จะไม่สามารถนะครับ เลือกใช้นะครับ ข้อมูลที่เราได้กรอกเข้าไปนะครับ นั่นเองยกตัวอย่างเช่นก็คือเมื่อครูกดธงเขียวนะครับ แล้วกรอกนะครับอย่างเช่น โปรแกรมถามว่าฐานกี่เซนติเมตรใช่ไหมครับถ้าครูกรอก 10 เข้าไปกด enter เห็นไหมครับว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวแปรเอาไว้สำหรับเก็บข้อมูลนั่นเองนะครับไปที่ variable ครับ ไปเลือกคำสั่ง make a variable เสร็จแล้วนะครับให้สร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่าฐานนั่นเองนะครับฐานเสร็จแล้วกดโอเคครับจากสูตรนะครับ สูตรเขาว่าอะไรครับ มีอะไรครับ มีฐานแล้วก็ต้องมีความสูงใช่ไหมครับให้เด็กๆนะครับ สร้างนะครับตัวแปรไว้รอเลยนะครับ ไปที่ make a variable ครับ เสร็จแล้วนะครับ สร้างตัวแปรอะไรครับ ตัวแปรก็คือสูงนั่นเองก็คือความสูงนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคและอีกหนึ่งตัวแปรที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวแปรอะไรครับ ตัวแปรพื้นที่นั่นเองนะครับ ไปที่คำสั่ง make a variable เหมือนเดิมนะครับ สร้างตัวแปรพื้นที่นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเลือกใช้นะครับ ตัวแปรนะครับ ไปที่คำสั่ง set my variable ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ตรง my variable ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นอะไรครับ เป็นฐานนะครับเสร็จแล้วนะครับ เอาคำสั่ง answer เข้าไปหลัง to แบบนี้นะครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ไปสร้างนะครับบล็อกคำสั่งอีกหนึ่งบล็อกก็คือบล็อกคำสั่งอะไรครับ ความสูงนั่นเองนะครับไปที่ sensing เหมือนเดิมนะครับ ไปเลือกคำสั่ง ask what your name นะครับ ไปเลือกคำสั่ง answer มาด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่คำสั่ง variable นะครับ เพื่อเลือกใช้ตัวแปรนั่นเองนะครับให้เด็กเลือกคำสั่งนะครับ set my variable ตรงนี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับ เปลี่ยนข้อความตรงนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นนะครับ เปลี่ยนเป็นสูงกี่เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับจาก my variable เป็นอะไรครับ เป็น ตัวแปรสูงนั่นเองนะครับ แล้วเอาคำสั่ง answer นะครับ ใส่เข้าไปหลัง to แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองกดธงเขียวดูนะครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรนะครับฐานกี่เซนติเมตร ฐาน 50 นะครับ สูงกี่เซนติเมตร สูงก็คือ 100 นะครับ กด enter จะสังเกตว่านะครับ โปรแกรมยังไม่มีการคำนวณเกิดขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการใส่สูตรให้กับโปรแกรมนั่นเองนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ พื้นที่จะเท่ากับ0นะครับทีนี้ เราไปใส่คำสั่งนะครับ หรือไปใส่สูตรนั่นเองนะครับ สูตรของการ หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคืออะไรครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะสลับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สูตรก็คือนะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเองนะครับกลับไปที่หน้าโปรแกรมนะครับ ทีนี้นะครับ ไปเลือกคำสั่ง set นะครับ my variable แล้วเลือกนะครับตัวแปรเป็น พื้นที่นะครับ เพื่อเก็บ การคำนวณนะครับจากสูตรนะครับ ก็คำตอบที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะถูกเก็บไว้ในตัวแปรพื้นที่นั่นเองนะครับ สูตรก็คือนะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เราจะต้องทำการนะครับ เปลี่ยนจากเศษ1ส่วน2นะครับ เป็น ค่าของจุดทศนิยมนะครับ เพราะว่าโปรแกรม Scratch นะครับ ไม่มีเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับเราจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เป็น ในรูปแบบของทศนิยมนั่นเองนะครับ เศษ1ส่วน2นะครับ ในรูปแบบทศนิยมก็จะเท่ากับ 0.5 นั่นเองนะครับไปที่ operator นะครับ ที่ operator แล้วไปเลือกคำสั่งนะครับ คูณตรงนี้เห็นไหมครับ คูณนะครับ คูณนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ใส่ 0.5 เข้าไปเลยนะครับ เราจะใส่ 1.5 ไม่ได้นะครับเราจะใส่เศษ1ส่วน2ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เรากรอกเศษ1ส่วน2เข้าไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เศษ1ส่วน2นะครับ ในรูปแบบของทศนิยมก็จะเท่ากับ 0.5 นั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับ เอาคำสั่งคูณมาอีก 1คำสั่งนะครับ ใส่เข้าไปนะครับตรง หลัง 0.5 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ไปที่ตัวแปร variable ครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เอาตัวแปร ฐานนะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ตัวแปรสูงนะครับใส่เข้าไป เห็นไหมครับ เราจะได้ตามสูตรเลยนะครับสูตรเขาบอกว่าอะไรครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเองนะครับเราเปลี่ยนจาก เศษ1ส่วน2เป็น 0.5 นะครับแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วนะครับ เอานะครับสูตรนี้ใส่เข้าไปนะครับหลัง to จะได้แบบนี้นะครับทีนี้ให้เด็กลองกดธงเขียวดูนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร ฐานกี่เซนติเมตรนะครับ30สูงกี่เซนติเมตร50กด enter 1ครั้งเห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะทำการนะครับคำนวณให้เรานะครับพื้นที่ก็จะได้750นั่นเองทีนี้นะครับ เรามาใส่นะครับใส่ ข้อความนะครับการแสดงผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ ให้เด็กไปที่นะครับ ไปที่ rook นะครับไปเลือกคำสั่ง say hello นะครับ เสร็จแล้วนะครับไปเลือกคำสั่ง operator นะครับไปเลือกคำสั่ง join apple แล้วก็ banana นะครับ เอาคำสั่ง join apple banana ใส่เข้าไปใน hello แบบนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ตรง apple ตรงนี้นะครับให้เด็กๆเปลี่ยนข้อความเป็นนะครับพื้นที่ สามเหลี่ยม เท่ากับนะครับกด space bar 1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรง banana นะครับไปเลือกคำสั่ง join apple แล้วก็ banana นะครับ ไปเลือกคำสั่ง join มาอีกหนึ่งคำสั่งนะครับเสร็จแล้วนะครับเอาคำสั่ง join นะครับใส่เข้าไปใน banana แบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่ตัวแปรนะครับตัวแปรของเราก็คือ variable นะครับ ตัวแปรที่ใช้สำหรับเก็บคำตอบนะครับหรือเก็บ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคืออะไรครับ คือตัวแปรอะไรครับ คือตัวแปรพื้นที่นะครับเอา ตัวแปรพื้นที่นะครับใส่เข้าไปใน Apple แบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับหน่วยของ การหาพื้นที่สามเหลี่ยมคืออะไรครับคือเซนติเมตรนะครับตรงนี้เราก็ใส่หน่วยนะครับ เข้าไปด้วย เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนนะครับตรงนี้เป็น 10 วินาทีแล้วกันนะครับ คำตอบก็จะได้ แสดงนะครับ เท่ากับ10 วินาที เสร็จแล้วนะครับลองกดธงเขียวดู ฐานกี่เซนติเมตรนะครับ เอาเป็น20แล้วกัน กด enter 1ครั้ง สูงกี่เซนติเมตร50นะครับ กด enter 1ครั้ง เห็นไหมครับ พื้นที่นะครับสามเหลี่ยมเท่ากับ500เซนติเมตรนะครับทีนี้เด็กๆจะสังเกตว่า ไอ เซนติเมตรนะครับมันจะติดกับคำตอบใช่ไหมครับวิธีแก้ก็คือ ให้เด็กๆนะครับมาที่ข้อความตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงเซนติเมตรนะครับให้เด็กๆกด spacebar 1ครั้ง ทีนี้ให้เด็กๆลองกดธงเขียวอีกหนึ่งรอบนะครับ ดูซิว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ30นะครับสูง50กด enter 1ครั้ง เห็นไหมครับว่าข้อความนะครับจะ เป็นวรรคนะครับจะไม่ติดกับคำตอบนะครับ ลองกดธงเขียวอีกหนึ่งรอบนะครับ ฐานนะครับเอาสัก10แล้วกันนะครับ สูงนะครับ5พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ25เซนติเมตรนะครับ เมื่อเด็กๆเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆอย่าลืมนะครับ มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ด้วยนะครับเป็นนะครับโปรแกรม คำนวณ หาพื้นที่ สามเหลี่ยมนะครับ เมื่อเปลี่ยน ข้อความนี้เสร็จแล้วนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับมากดเซฟตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อกดเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับเด็กๆก็จะได้ โปรแกรมนะครับเอาไว้ คำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเด็กๆคนไหนนะครับ เขียนคำสั่งไม่ทันนะครับก็ให้เด็กๆนะครับย้อนกลับไปดูคลิปนะครับตั้งแต่ต้นได้นะครับ ใครอยากตกแต่งเพิ่มเติมตรงไหนนะครับสามารถตกแต่ง พื้นหลังหรือจะเพิ่มตัวละครนะครับสามารถทำได้เลยนะครับ ส่งงานครูนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับเด็กๆถ่ายภาพนะครับ หรือจะถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้นะครับพร้อม คำสั่งที่เราเขียนแล้วก็ผลลัพธ์นะครับที่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ